ยุคนี้มีแต่คนจนลง หลายคนก็พูดแบบนี้ เศรษฐกิจไม่ดี ลูกค้าไม่เห็นซื้อซ้ำซื้อบ่อยซื้อเยอะเหมือนเดิมเลย ใครกำลังเจอปัญหาแบบนี้คะครูซ่าอยากจะบอกว่าในขณะที่เราบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี แต่ก็ยังมีคนรวยขึ้นรวยง่ายรวยไวจากโลกออนไลน์ทำไมยังมีคนออกรถเบนซ์ป้ายแดงทำไมยังมีคนซื้อบ้านหลังใหม่ และทำไมยังมีเด็กอายุ สิบแปด สร้างเงินล้าน ดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ายุคนี้หรือยุคไหนค่ะ มันเกี่ยวกับว่าคนคนนั้นมีทักษะการหาเงินบนโลกออนไลน์หรือเปล่าสำหรับใครนะคะที่เป็นลูกศิษย์ครูซ่าแล้วเพิ่งทำออนไลน์ เป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะครูซ่าค่ะจะออกมาแบ่งปันเทคนิคนะคะ ดีๆ เทคนิคที่ครูซ่าจากประสบการณ์ที่คนติดลบล้มละลายมาก่อนนะคะ สู่การสร้างแบรนด์ร้อยล้านค่ะ แบ่งปันนะคะฟรีๆเลยเนี่ยแหละค่ะ ให้กับคุณในคลิปวิดีโอติดตามไว้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการทำเงินข้อแรกที่สำคัญคือทักษะการทำการตลาดค่ะ การ marketing ตัวเอง การโปรโมตตัวเอง ถ้าคุณทำการตลาดด้วยตัวเองได้ คุณก็สามารถสร้างเงินจากโลกออนไลน์ได้ ทักษะที่สองค่ะ คือทักษะการขาย ยุคนี้ค่ะ คนขายคือเป็นเศรษฐีค่ะ และเศรษฐีที่รวยที่สุดก็มาจากอาชีพพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ทักษะที่สามคือทักษะการสร้างตัวตน การทำให้คนจำเราเชื่อใจเราไว้ใจเราค่ะ ใครที่อยากรู้ทักษะในการสร้างแบรนด์สร้างตัวตนก็ติดตามไว้เลยค่ะ และทักษะที่สี่ค่ะ คือทักษะการทำให้ตัวเองค่ะ มีความสุขปลดล็อกพลังยักษ์ใหญ่ในตัวเองค่ะ ครูซ่ากล้าบอกเลยว่าสี่ทักษะนี้ค่ะ จะทำให้คุณสำเร็จเร็วสำเร็จไวบนโลกออนไลน์ คุณติดตามครูซ่าไว้เลยนะคะ ใครดูคลิปนี้กดแชร์เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวครูซ่าจะทำคลิปดีๆออกมาอีก เพราะครูซ่ามาเพื่อเป็นฮีโร่ให้กับแม่ค้าออนไลน์ ฮีโร่ให้กับคนทำออนไลน์พลิกชีวิตในปีนี้ค่ะ